วันนี้บูครับของ S&P 1 แถม 1 นะครับ
Wow.
มันอยู่ที่การใช้งานอยู่ที่การใช้ชีวิต ของแพง มันก็มีร้านที่มันขายถูก ไข่แพงจะไปซื้อร้านไหน ลดเบอร์ลงมา รัฐบาลทำไม่ได้เลยกูอยากกินไข่เบอร์ศูนย์ แยกออกไหมว่าไข่เบอร์ศูนย์กับไข่เบอร์หนึ่งเบอร์สองต่างกันยังไง ภรรยาผมแยกไม่ออกนะไข่เบอร์ศูนย์กับเบอร์หนึ่ง คือสุดท้ายคุณผมไม่ได้ว่าอะไรนะ คือพอเราบอกว่าอากาศมันร้อนไข่ออกน้อยไม่เชื่ออีกเขาเลี้ยงไก่เปิดแอร์กันหมดแล้ว มันเปิดแอร์กันทุกครัวเรือนหรือไงแล้ว โรงไก่คุณจะไปเทียบกับสหฟาร์ม CP สิอันนั้นเขาก็ส่งขายอยู่ในห้างเขาอ่ะ คุณเคยซื้อไหมล่ะไข่ในท็อปอ่ะ10 ฟอง78 บาท70 บาท80 บาท90 บาทเนี่ยผมซื้อ นะครับ ถ้าซื้อไข่ตามตลาดเนี่ยมันรายย่อยทั้งนั้น มันจะมีฟาร์มแอร์สักกี่ฟาร์ม นะ คุณไปตรวจฟาร์มใหญ่มาระดับสหฟาร์ม CP เขามีทุนเนี่ย น้ำมันแพงอีก ผมก็บอกอยู่ว่าปี66มิถุนาลิตรละ34 บาทสำหรับดีเซล ตอนนี้32นะไม่ตอบผมเรื่องนี้ หลังไมค์มาขอเบอร์ผมผมไม่ให้ ใครจะเที่ยวให้เบอร์คนอื่นล่ะบอกจะโทรมาอธิบายผมไม่ต้องอธิบายครับคุณอยากทำคลิปทำอะไรของคุณไปคุณนำเสนอความจริงไปไม่ต้องมาอธิบายผมผมไม่ได้อยากรู้จักกับคนอย่างคุณ นะครับ มีอะไรอีกอะที่วนอยู่ในคลิปนี้ ไม่จับรัฐบาลกับตู่กับป้อมแล้วไหนอะตอนนี้ไหนไหนตู่อยู่คุณตู่เป็นองคมนตรีฮะ แล้วป้อมอยู่ไหนป้อมอยู่ป่าไงที่ทะเลาะกันอยู่นี่ไงไหนกูจับรัฐบาลกับพวกมันไหม เคยได้ยินฆ่าหัวหน้าเอาลูกน้องมาเป็นลูกน้องไหมเคยได้ยินไหม คิดบ้างไหมสมองเนี่ยคิดบ้างไหม มีอะไรอีกอะ เงินดิจิตอลเงินสดผมจะเอาอะไรก็เอาหมดอะให้เงินสดก็เอาดิจิตอลก็เอาไม่ได้โวยวายไม่ใช่บอกจะให้เงินดิจิตอลแล้วไม่เอาเจ้าเงินสดไม่อยากให้อะไรก็ให้มาก็เขาใช้ดิจิตอลเพราะใช้ บางเงื่อนไขเขาไม่ให้คุณไปซื้ออบายมุขไม่ให้ไปใช้ในเรื่องของ หวยใต้ดงใต้ดินไปซื้ออะไรที่มันไม่ได้ก่อเกิดการหมุนทางเศรษฐกิจไม่ก่อเกิดภาษีเข้ารัฐ อย่างนั้นจะให้เงินสดให้ดิจิตอลก็ให้มาเหอะผมเอาหมดอ่ะผมไม่ได้รังเกียจเงินดิจิตอล มีประเด็นอะไรอีกไหมมัดรวมมาให้แล้วเนี่ย เวลาไลฟ์สดก็ไม่ค่อยกล้ามากันอ่ะนั่งเงียบๆอยู่ ถามจริงเป็นอะไรกับผม อยากไฟกับผมสักฝุ่นไหมลงไปทำสีสมานเอาไหม